นี่นะครับบรรยากาศการดูดน้ำมันเก่า ต่อเนื่องจากคลิปก่อนนะครับ เพราะคลิปก่อนเอาไปไม่หมด ต้องมาเอาอีก คนนึงก็ดูดอยู่ข้างบนนะครับ บนถังข้างบน เนี่ย ดวงดาวดูดอยู่นะครับ ผมก็กรอกอยู่นี่นะครับ ดูดกันไปเรื่อยๆ โอ้เสียงซ่อมรถ เนี่ยครับ แล้วกรอกในถัง เตรียมไว้ เสียงดังมากนะครับ เนี่ย ดาวก็ดูดอยู่บนนู้นนะครับ ไอ้ถังพวกนี้เราต้องยกไปนะครับ ข้างล่าง เป็นไฮดรอลิก ไฮดรอลิกก็ซื้ออีกราคาหนึ่งครับ จะหมดไหมเที่ยวนี้เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ ไปดูดไปเรื่อยๆ กรอกใส่จนเต็มเลยนะครับ เต็มแบบนี้เลยนะครับ เราก็ปิดฝาไว้ ปิดให้แน่นนะพี่น้อง หกเรี่ยราดไม่ได้นะครับของเรามันดำมันเลอะ ล็อกจนแน่นเลย อันนี้เช็ดให้สะอาด เลอะเทอะนะครับ เดี๋ยวสังคมก็ว่าเอาไปหยดตามถนน ไปเรื่อยๆเหมือนเดิม ติดต่อเข้ามานะพี่น้องใครมี น้ำมันเครื่องเก่าน้ำมันไฮดรอลิกเก่าหม้อแปลงเก่า ความสะอาดต้องมาก่อนนะพี่น้องถึงเราจะทำงานดำๆแต่ เรารักษาความสะอาดให้ดีที่สุดนะครับ แต่กรอกล้นนะพี่น้อง <laughs> ถ้ากรอกล้นนี่โอ้โหงานเข้าอยู่ อ้าวฝาปิดยังไงเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวนะ นะ เรื่อยๆ พี่น้อง ดูดไปอย่างนี้นะครับ เรื่อยๆ อย่าลืมครับ ใครมีน้ำมันเครื่องเก่าก็ติดต่อมาครับ 0875529272 หรือที่เฟซปุ้มปุ้ยน้ำมันเครื่องเก่า ปุ้มปุ้ยเมืองอุบล เข้าไปเป็นเพื่อนกันได้นะครับ ดูดไปเหมือนเดิม คนดูดก็ดูดไป คนกรอกก็กรอกไป ตอนทำงานเสียงเครื่องอาจจะดังหน่อยนะครับ เพราะเราใช้เครื่องแบบนี้ เครื่องแบบนี้จะดังหน่อย ที่ยกดูตลอดนี่คือต้องยกดูน้ำด้วยนะครับ เผื่อมีน้ำมีอะไร เผื่อมีน้ำปนมาด้วย จะเต็มแล้วครับ ใกล้เต็มแล้ว โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับงานนี้ เต็มนะครับ เก็บสายเก็บอะไรเรียบร้อย เดี๋ยวล้างมือก่อนครับ เดี๋ยวล้างมือก่อน ล้างมือก่อน เรียบร้อยสำหรับเที่ยวที่สอง เดี๋ยวมายกถังครับ ยกถังไฮดรอลิกขึ้นไป เดี๋ยวปีหน้าเจอกันใหม่สำหรับเจ้านี้ ขอบคุณมากครับที่ได้ค้าขายกัน เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณที่รับชมนะครับ อย่าลืม ยังไงก็อย่าลืมติดต่อมาครับ มีน้ำมันเครื่องเก่า 0875529272 นะครับ ไปครับ กลับครับ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ